ครับ คุณเอาอังเปาอ่ะก็คือต้องลุ้น แต่ถ้าคุณเลือกผมแล้วไม่ต้องลุ้นอะไรเลย คำคมเลยคิดเองอาจจะไม่เข้านะครับผม
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
อะไรครับ
สวัสดีพระเอกค่ะไม่เห็นกันนานเลยนะคะ
อะไรครับ
ไม่เจอกันนานเลย
คุณพูดอย่างนี้เขาไปตีความว่าเราไปแสดงเกินไป
ไม่ใช่
ครับ
ไม่เจอกันตั้งหนึ่งวันเมื่อวานเขาไปภูเก็ต
ครับคุณใส่ชุด งามมากเลยครับผม ครับ
ชุด
คุณ
ชุดหรือคน
ก็รู้ว่าคุณก็ต้องขึ้นคู่ นะฮะแต่เป็นสไตล์ของแพรวพราวแสงทองอยู่แล้วนะใช่
คืออะไรวะ
ไม่ใช่แบบอ่ะผู้ชายอ่ะสายตาเรามันเกเรอยู่แล้วถูกไหม
แล้วไง
หึงก็บอกว่าหึงที่มันเด็กเปล่า
ไม่ใช่ ก็เป็นสไตล์เขาแต่หมายถึงว่าขึ้นกับแบบอย่างหนุ่มๆไงหนุ่มหนุ่มๆอย่างเงี้ย
เออแล้วไง
ก็ ไม่ได้ทำไม
ทำไมคะ
พูดคำเดียวนะ
ทำไมไม่กล้ามองหน้าเราวันนี้ทำอะไรวะ
ไม่ทุกทีไม่กล้ามองหน้าโอ้แต่งขนาดนี้มองหน้าก็บ้าแล้ว อ่ะ ก็คือมองผมมองเปียที่ถักมา
แล้วไง
อะไรฮะ
ทำไมอ่ะ
ชื่นชอบมาก
ชอบใครชอบทรงผมหรือชอบคน
พูดขนาดนี้อยู่ในวัดในวา เขาห้ามโกหก ไม่คนนะคือชอบอยู่แล้ว อ้าว เราปลื้มตั้งแต่เขาเป็นนักร้องอยู่แล้วถูกไหมก็คือชอบอยู่แล้วใช่แต่การแต่งตัวก็เป็นสไตล์วันนี้ถือว่าน่ารักเพราะว่านี้วันตรุษจีนด้วยนะครับ
ใช่
แต่วันตรุษจีนปีนี้ครับผมเราไม่ได้ผมไหว้เจ้าอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรามาที่วัดอยากเชิญชวนทุกคนใครมาวัดนี้นะครับสามารถวัดบางกระเดื่อใช่ไหมครับใช่ไหม
บางเดือบางเดือ
วัดบางเดื่อ อะวัดบางเดื่อใช่ไหมครับ ผิดแล้วให้อภัยได้ไหมอะ วัดบางเดื่อนะครับนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าอาวาสและแม่ชีทุกๆรูปนะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับวันนี้อย่าหาว่าล่าช้านะพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยขออนุญาตนางเอกด้วยนะครับ
ครับ
คือเราเป็นเดินสายเงี้ยด้วยกันมาสักพักแล้ว
ค่ะ
ผมอยากถือโอกาสเนี่ยวันตรุษจีนวันดีนะใส่ชุดแดง อยากให้นางเอกไปไหว้พระสักหน่อยเพราะเรามาที่วัดแล้วแต่ แต่งตัวเดี๋ยวเอาเสื้อคลุมไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมจะได้สุภาพจะได้ไม่ดราม่า
ได้ค่ะ
นะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะให้ พระเอกวินเนอร์มาร้องเพลงหวานๆให้ฟังกันและเดี๋ยวผมขอตัวนางเอก ไปไหว้พระแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมามอบความสุขตรงนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนใครจะตามไปก็ได้นะไปไหว้พระด้วยกันช่วงแป๊บหนึ่งพี่น้องไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับ อุ๊ย ไม่อันเนี้ยนัดไว้ว่าถ้าถึงแบบนี้แล้วถือว่าเขาเร่งแล้วไงเขาเร่งแล้วแต่ถ้าอีกเที่ยวหนึ่งนี่คือเริ่มไม่ชอบแล้วล่ะ
ไม่ใช่ได้ยินว่าจะไปไหว้พระเจ้าที่แรงไง
อะไรนะฮะ
เจ้าที่แรงนะเมื่อกี้อะ
โอ้ แต่งกันมาขนาดนี้ถ้าเจ้าที่ก็ต้องหลีกแล้วมั้งเนี่ย แต่เราไหว้แล้วเจ้าที่เจ้าทางนะครับไหว้พระไหว้แล้วแต่วันนี้ถือโอกาสนะครับก็นั่งคุยกับเสียแปงแล้วว่า เอางี้ดีกว่าทุกท่านทางไลฟ์สดด้วยถ้ายังไม่เห็นมุมที่เราทำบุญด้วยกันวันนี้มาวัดด้วยนะครับมางานวัดด้วยกันก็เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันช่วงนี้เดี๋ยวมอบหน้าที่กับเพลงวินเนอร์มอบเพลงให้กับแฟนเพลงก่อนนะเดี๋ยวขอไปทำบุญก่อนแป๊บนึงครับ
ได้ค่ะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะลงทางนี้เลยไหมคะขอผ้าคลุมสีแดงด้วยแล้วก็ผ้าถุง